สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านแล้วก็สวัสดีนะคะ
สวัสดี
คุณต้นแล้วก็น้องหนานะคะ เป็นลูกค้าของพี่นุ้ยเองติดตามกันมานะคะ แล้วก็คุยรายละเอียดปุ๊บก็ตัดสินใจเซ็นไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ผ่านตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วค่ะ แต่เรารอฤกษ์งามยามดีใช่ไหมคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ ก็เดินทางมาส่งมอบนะคะ ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับความรู้สึกของน้องต้นแล้วก็น้องหนากันนะคะ สวัสดีค่ะ นิดนึงค่ะสำหรับความรู้สึกยังไงบอกกับคุณลูกค้าว่า ตั้งแต่ดูรถคันนี้จนวันเนี้ยเราได้รับรถแล้วอะค่ะ
ถูกใจครับแล้วก็ไฟแนนซ์ง่ายมากเลยครับครับผมพี่นุ้ยบอกว่าวันเดียวผ่านก็วันเดียวผ่านจริงนะคือว่าไฟแนนซ์เข้ามาเซ็นผ่านวันรุ่งขึ้นรู้ผลเลยครับผมง่ายมากง่ายมากครับผม
ใช่ไหมคะ ง่ายง่ายอย่างที่เราคุยกันไว้นะคะ แล้วก็ถูกใจไหมคะกับรถคัน
เนี่ย ถูกใจครับผมสี
ใจหล่อมาก
หล่อมากแล้วก็คุณนุ้ยแต่งได้ถูกใจมากเลยครับผมติดตามมากเลยโอ้ถามคุณนุ้ยตลอดแล้วคุณนุ้ยตอบทุกอย่างเลยนะ
แล้ว พี่นุ้ยน่ารักดีอะ
เนี่ยใช่
เวลาถามอะไรก็
ตอบหมดเลยนะครับผม
ตอบเรา ใช่
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากจริงๆ
ขอบคุณมากจริงๆครับและคันนี้ถูกใจมากจริงๆเลยครับผม
เวลามาส่งมอบนะคะ
ครับผม
แล้วก็เห็นความรู้สึกของคุณลูกค้าทุกท่านพี่นุ้ยก็ดีใจ เพราะอย่างที่บอกนี่จะดูแลลูกค้าเหมือนเราเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้อง
พี่ครับผมที่เป็นน้องครับ
นะคะ อยากได้อะไรขอให้บอกค่ะ
ครับผม
อยากได้ตรงไหนแบบไหนนะคะ เป็นการออกแบบจากคุณลูกค้านะคะ พี่นุ้ยแค่มีแบบให้เฉยๆ
ใช่ครับผม
แต่รถทุกคันเป็นของน้องๆนะคะ ที่จะต้องออกแบบจาก ใจที่ชอบจริงๆ ถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับผมอันเนี้ย
แล้วมาส่งมอบแล้วก็จะเห็นความรู้สึกนะคะว่าถูกใจแล้วก็มันใช่มันตรงกับที่
ครับผม เราต้องการเลยแหละ
ที่เราดูเออ ใช่
ใช่ไหมคะ
แล้วเราดูครับผม
ค่ะ และทุกครั้งที่พี่นุ้ยมาส่งนะคะ ไม่ต้องขอถูกไหมคะ
ครับ
ของแถมไม่ต้องขอ
<laughs> จัดให้เลย
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อยากจะให้ยืนยันคุณลูกค้า
จดจ่อกับรถอย่างเดียว <chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ คือทุกครั้งก็จะบอกว่า ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณ
ครับครับผม
ขอบคุณทุกความไว้วางใจของคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหน เดินทางส่งมอบ
ครับผม
ฟรีนะคะ ทุกที่ทั่วประเทศไทย แล้วก็ขอบคุณทุกความไว้วางใจจริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังทำงานนะคะ แล้วก็ขอทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะคะ กับคุณลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนแค่กดโทรศัพท์มา
ใช่ครับพี่นุ้ยตอบคำถามทุกอย่างครับผมและ
อืม
ก็ตามงานให้ด้วย
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลยครับพี่นุ้ยโอ้โหดี
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณของฝากที่วันนี้เอามาฝากให้นะคะ
อ๋อครับผมโอ้เรื่องเล็กน้อยมากเลยครับผม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปส่งรถคันต่อไปนะคะ เดี๋ยวแต่ยังไง เดี๋ยววันนี้จะพาชมเจ้า Navara Cab SL สีขาวมุกคันนี้ ซึ่งลูกค้าที่เข้ามาชมบอกว่าแต่งสวยมาก
ครับผม
อีกหนึ่งคันค่ะ
ครับผม
ยังไงฝากตรงนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่นุ้ยครับผมครับผมครับผม
ค่ะค่ะ